สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นคิวของ GeForce GTX 1660 Super นะครับ เบ็ดเสร็จโดยรวมอยู่ที่ 20,000 เศษๆหรือว่า 20,390 จาก iHAVECPU ได้สเปคนี้เนี่ย ผมถือว่าไม่น่าเกลียดนะ ผมบอกก่อนนะ 160 Super นี่แรงจี้ตูด RTX 3060 3050 เลยนะท่านผู้ชมฮะ 2390 CPU Intel Core i3 Gen 10 Refresh Core 4 Core 8 Thread Turbo 4.4 เป็น i3 Gen 10 Refresh Core Cache 6 Meg Motherboard ฮะ H470M ครับ จาก ASRock ครับ RAM จาก Zotac Twist ฮะ8 GB 2 แถวเป็น 16 GB Dual Channel ตรงนี้ Galax GeForce GTX 1660 Super Aerocool United Power ครับ 600 วัตต์ 80 plus ตัวนี้จาก Aerocool นี่การจัดสายครับ ทุกเครื่องจะพยายามจัดให้ได้แบบนี้นะครับ เป็น Intel ครับ Core i3 10105F ครับ Gen 10 Refresh Core นะครับ Socket LGA 1200 ครับ Codename เป็น Comet Lake นะครับ Max TDP 65 วัตต์ 14 นาโนเมตรครับ 4.4 GHz Turbo 4 Core 8 Thread Cache 6 Meg Mainboard ครับ ASRock H470M HDV/M.2 คือชิปเซ็ต H470 นะครับ Memory ฮะ 16 GB DDR4 ครับ Bus 2666 เพราะว่าเมนบอร์ดรับได้แค่นี้นะครับ แต่ผมใส่ไว้ให้3 2เผื่อไว้นะครับ เผื่อไว้ SPD ครับ ชิปแรมครับ นี่ฮะ Apacer Technology ตรงนี้นะครับ กราฟิกครับ เป็น NVIDIA GeForce GTX 1660 Super TU 116 ครับ CUDA Core มี 1,408 CUDA Core ครับ GDDR6 ชิป Hynix ครับ Bus Width 192 นะครับ Memory Size มี6 GB ฮะ Bandwidth 336 GB per sec Warzone ครับแป๊บหนึ่งนะครับ Full HD ครับ 1920 x 1080 ที่ Full HD นะครับ Quality ดูทรงแล้วฮะ ปรับสุด ปรับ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 สุดเอ้ยสุดว่ะสุดจริงๆ ถึงแม้ไม่มี DLSS ก็ไม่เป็นไร กูไม่เปิด นี่ เพราะมันไม่มีให้เปิด frame rate เป็นไงฮะ เอ้ย ไม่แย่นะ 88 เฟรม 88 เฟรมที่ Full HD อ่ะ 83 เฟรม 80 กว่าเฟรมที่ Full HD ไม่แย่นะครับ Apex Legends ครับ Full HD ครับ 1920 คูณ 1080 ครับ Full HD และปรับทุกอย่างไปหนักขวาครับผม อารมณ์เหมือนชวนคุยคนเดียวฮะ ถ้า Warzone ไม่กระตุก Apex จะไม่เหลืออะไรครับ ก็ต้องเล่นได้ดิครับ ใช่ปะ130 เฟรมครับ 120 130 เฟรมตรงนี้ฮะ นี่ โอ้ย100บวกก็โอเค ไม่แย่ ไม่ต่ำกว่า100แรมกิน8 กิก Memory การ์ดจอกิน 6 กิก เหลือเชื่อนะครับ การ์ดจอ 65 องศา CPU 61 องศาฮะ frame rate 110 เฟรม Valorant ครับ Full HD ครับ Full HD ปรับสุดแค่นั้นแหละ 250 260 เฟรม 280 เฟรมสำหรับ Valorant ครับ Valo ปรับสุดที่ Full HD ครับ Valo ปรับสุดครับ ตายโง่ Full HD ครับ เฮ้ย Ultra นี่คือ Full HD ปรับ Ultra ที่ PUBG ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย100กว่าเฟรมไปเหรอโอ้ยกิ้งลงมาแล้วหนึ่งทีฮะ 80 เฟรมโอ้70 เฟรม เอ้ย นี่ PUBG Ultra ได้ 70 เฟรมก็ไม่ธรรมดานะ ล่มหายไปเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราวิ่งเข้าหมู่บ้านก่อนฮะ 78 80 เฟรมฮะ เอ้ยไม่มีสองมีสองมีสองเก็บได้หนึ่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 ง ตายสองเอาไอ้ฮะที่มันเก็บไปสองครับ แม่90กว่าเฟรมครับ Full HD ครับ FXAA ผมเปิด on ครับ TXA ผมปิดนะ และปรับตรงนี้ฮะ ทุกอย่างเป็น all high ครับ
โอ้
107 109 เฟรมตรงนี้ฮะผมปรับสุดที่
แหลมมากรถกู
all high นะครับโอ้โห
อุ้มไม่ได้
frame rate 101ครับ Rebel คนเยอะด้วยฮะ 70-80 เฟรมครับ Full HD ปรับสุดครับ ปรับไม่สุดครับ ปรับ high ทั้งหมดฮะ นี่คือประมาณสัก 87 เฟรมฮะ65 เฟรม คนเยอะๆรถเยอะๆฮะก็ถือว่าโอเคก็ไม่ได้แย่ฮะ60 เฟรมฮะ นี่คนเยอะมากเลยฮะ ต่อไปครับ SCUM ครับ กราฟิกที่ปรับกลางเป็น Full HD ปรับกลางนะครับ ประมาณนี้ 70 เฟรมได้อยู่นะ 60-70 เฟรมสำหรับ Full HD 50 60 60 กว่า 70 กว่า วิ่งผ่านป่า นี่ถือว่าเคลียร์สำหรับ SCUM ครับ Forza Horizon 5 ตรงนี้ฮะ 1920 คูณ 1080 ครับ ปรับกราฟิกไปเป็น Ultra นี่ โอ้ย ไม่แย่นะ 80 80 บวกว่ะ 83 เฟรม 8 อุ้ย 90 เฟรมเลยเหรอ ปรับ Ultra สำหรับ Forza Horizon 5 นี่โอ้ย 20,390 เฮ้ย โอเคนะ ไม่แย่นะ God of War ครับ Full HD ครับ ปรับภาพที่ปรับ Original นะครับ 70 เฟรมครับ Full HD ครับ 80 70 80 เฟรมครับ โอ้โห God of War 20,000 เล่น God of War Full HD Original ฮะ Battlefield ครับ 1920 คูณ 1080 ครับ Full HD ครับ Advanced Graphic เป็น High นะครับ100กว่าเฟรมฮะ อุ้ย โห อะไรมีปืนไฟด้วยเหรอ เฮ้ย ปรับ High นะ เอาเรื่องนะ ตายหนึ่งอย่างโง่106 เฟรม อุ้ย โดนยิงหลัง Far Cry 6 ครับ Full HD ครับ 1920คูณ1080 นะครับ Full HD ครับ แล้วก็การปรับภาพเป็น High นะครับ Far Cry 6 70 เฟรมฮะ โอ้โห 60 70 เฟรมก็เอาเรื่องอยู่ฮะ ไม่แย่ฮะ 60 70 เฟรมฮะ ยิงแม่งให้หมดฮะ แม่ 66 เฟรม ไม่เอาเล่นได้นะจริงๆ Far Cry 6 เนี่ย ปรับ High เนี่ย ตายไปดีตายคารถไปดี เห็นปะเล่นได้ทำมันเล่นไปนี่ปรับ High นะ นี่คือผล test จาก iHAVECPU ครับ test เท่าที่ test ได้ครับ 2 4 6 11 เกมที่ test ไปครับ รอพิจารณาดู เจอกันใหม่ครั้งหน้า มีอะไรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook iHAVECPU แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ